เบี้ยแก้เป็นของขลังที่มีพุทธคุณสูง นอกจากจะใช้เป็นเครื่องรางที่ใช้ติดตัวเมื่อเดินทางแล้ว ยังมีฤทธิเดชและพลังอำนาจอีกมากมาย ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลัง และอาถรรพ์ EP. สี่ ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับของขลังสายพุทธคุณ เบี้ยแก้ หลวงปู่รอด หลวงปู่ชื่อดังจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชม รับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ หลวงปู่รอดเป็นชาวบางพรม ต่อมาได้ย้ายไปจำพรรษาที่ Wat Nai Rong จนกระทั่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส Wat Nai Rong รูปที่สอง และเป็นพระเถระผู้ทำหน้าที่เป็นประธานในการบวช ได้ทำการอุปสมบทกุลบุตรในย่านคลองบางกอกน้อย คลองชักพระ บางละมาด บางพรม ธนบุรี จนมีลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก นอกจากท่านจะเป็นพระเถระที่มีความรู้ ความชำนาญในด้านวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ยังมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพิเศษในด้านพุทธทาคมและเวทวิทยาคมอีกด้วย โดยเฉพาะเรื่องเบี้ยแก้ และลูกอมชานหมาก เบี้ยแก้หลวงปู่รอดจะใช้วัตถุอาถรรพ์ต่างๆเป็นองค์ประกอบได้แก่เบี้ยภู ปรอด ชันโรงใต้ดิน ซึ่งเป็นสัตว์ตระกูลผึ้งนำรังมาใช้ผสมสร้าง นอกจากนี้ยังมีแผ่นตะกั่วทุบ ซึ่งท่านได้นำวัตถุทั้งหมดนี้มาปลุกเสกลงอักขระของโบราณ กำกับด้วยพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ และคาถาตรีนิสิงเห เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะมอบให้กับศิษยานุศิษย์พกพาติดตัว โดยหลวงปู่ได้มีเรื่องราวการสร้างปาฏิหาริย์ไว้อย่างมากมาย หนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าสนใจก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นพรานป่า ซึ่งก่อนที่เขาจะต้องเดินทางเข้าไปในป่า เขาได้ไปกราบไหว้นมัสการหลวงปู่รอด และได้รับเบี้ยแก้มา โดยหลวงปู่ท่านได้บอกไว้ว่า เอาติดตัวไว้อย่าให้ห่าง วันถัดมาพรานป่าคนนี้ก็ได้เดินทางเข้าไปในป่ากับกลุ่มเพื่อนๆอีกสามคน จนเวลาผ่านไปถึงห้าวัน ก็ยังไร้วี่แววการกลับมาของกลุ่มพรานป่าทั้งหมดสี่คน ชาวบ้านจึงออกตามหา และพบพรานป่าในที่สุด ซึ่งเหลือพรานป่าที่รอดกลับมาเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนเพื่อนๆอีกสามคนนั้นได้เสียชีวิตลง เพราะพิษไข้ป่า ซึ่งพรานป่าที่พกเบี้ยแก้ไว้กับตัว สามารถรอดชีวิตกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์ พลังอำนาจของเบี้ยแก้เป็นวัตถุมงคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้ผู้ถือครองตั้งอยู่ในความดี และสามารถป้องกัน หรือแก้ไขอันตรายต่างๆจากคุณไสย เช่น ลมพัดลมเพ ยาพิษ ยาสั่ง และพูดผีปีศาจได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงไข้ต่างๆ จากการเดินทางในป่า นอกจากนั้นพ่อค้าแม่ค้ามักจะกราบไหว้บูชา เพราะเชื่อว่าจะทำให้การค้าร่ำรวยสมความปรารถนา กล่าวโดยสรุปแล้ว นอกจากเบี้ยแก้จะเป็นเครื่องรางที่ใช้ติดตัวเมื่อเดินทางไปในป่าพงไพรเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ทั้งจากที่มองเห็นและมองไม่เห็น อาทิเช่น ใช้ป้องกันคุณไสย มนต์ดำ ป้องกันยาพิษยาสั่ง สัตว์เขี้ยวงาทุกชนิด ใช้แก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย และยังเป็นเครื่องรางเมตตามหานิยมอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิด ลองคาดเดากันดูนะครับว่า จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม Home Sweet Home Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ให้ดีๆ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมท่านใด อยากไปกราบไหว้สักการะสังขารหลวงปู่รอด ก็สามารถไปได้เลยที่ Wat Nai Rong เขตบางกอกน้อย จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ